สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจพี่ป๊อปเปิ้ลนะคะ วันนี้เนาะพี่ป๊อปเปิ้ลขออนุญาตน้องนะคะ มารีวิวจริงๆลูกค้ามาซื้อของนะคะ แต่ว่าพี่ป๊อปเปิ้ลอ่ะก็เนียนแบบคือให้น้องช่วยมารีวิวหางม้าผูกผมให้หน่อยเพราะปกติลูกค้าจะใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ อย่างไม่ว่าจะเป็นพวกรุ่นลอนหรือว่ารุ่นตรงนะคะ อย่างตัวเนี้ยก็คือน้องอาจจะจะมาเอาเป็นรุ่นนี้นะคะ แต่ว่าพอดีเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ชมกันทั้งทั้งสองแบบเลยนะคะ ว่า
เชื่อมต่อโคตรพ่อโคตรแม่
ใส่มาแล้วมัน ออกมามันเป็นแบบไหนมันสวยขนาดไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างคนที่แบบว่าเมื่อเรามีผมยาวอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ ลูกค้าเราก็สามารถที่จะใส่ได้เหมือนกัน เพียงแค่เราปักเข้าไปแล้วก็มัดทับเลย อย่างของน้องอ่ะกรณีผมผมหนาๆแบบเนี้ยเขาจะมีเทคนิคในการมัดหางม้าให้สวย คือเขาก็จะถักเปียใช่ไหมคะถักเปียรวบ
ใช่ค่ะ
มันก็จะเก็บสวยมาก โดยเราใช้ตัวเนี้ยทับไปเลย เราก็จะเหมือนเป็นคนที่มีผมตรงที่ยาวสวย เป็นหางม้าแบบว่าสลวยไปเลยนะคะ ลูกค้าเป็นงานดีค่ะสระได้รีดได้ม้วนเพิ่มได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ป๊อปเปิ้ลจะมัดให้ดูเนาะ เอาที่ตัวตรงที่น้องใช้ก่อน เวลาเรามัดหางม้าผูกผมนะคะ ลูกค้ามันจะมีตัวหวีเสียบตรงนี้นะคะ สังเกตเนาะเวลาเราปักเข้าไปในผมเราปักปุ๊บเราก็งัดขึ้นให้มันขนาน มันถึงจะแน่นบางคนคือคือมัดไม่เป็นอ่ะ เสียบเสียบตรงไปแบบนี้เลยอ่ะแล้วก็ปล่อยแล้วก็มัดรวบเลย มันจะลื่นนะคะ เราปักลงไปกับผม อันนี้เราลองให้ดูคร่าวๆนะคะ ว่าเวลาเรามัดไปแล้วปุ๊บเนี่ยคือเราเสียบเสียบลงแล้วก็งัดขึ้น ขนาดเรายังไม่ได้แบบว่ารวบทับผมไปเนี่ยข้างหลังมันจะสลวยมากเลย คือมีความเป็นธรรมชาติสูงแล้วก็สามารถที่จะหวีได้อะไรได้ทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะพันให้ดูว่าอพอเรามัดไปแล้ว อย่างจริง ๆ บางคนนะเขาชอบตั้งๆอะค่ะลูกค้า เราสามารถที่จะมัดตั้งแบบเนี้ยเหมือนที่น้องมัดก็ได้ ไม่ต้องถักเปียก็ได้นะคะ มันจะเป็นทรงที่สวยมากแล้วแบบมันดูเป็นเป็นช่ออะ ดูเป็นพุ่มสวย บางคนเขาเอาไปประยุกต์อะเป็นพวกทรงแบบว่าย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไปมัดให้เป็นพุ่มๆแบบเนี้ยก็มีเยอะเหมือนกัน อย่างโบของเขาเนี่ยมันจะมีโบ ทับอยู่กับตัวหางม้าอยู่แล้วที่เป็นสีดำเนี่ยเวลาลูกค้าไปใช้อ่ะสามารถที่จะนำโบแบบอื่นๆอ่ะมามัดทับได้ เนี่ยค่ะคือกรณีที่เรามัดทับไปกับผมเลย คือก็สวยมากเหมือนกันนะคะ ลูกค้ารุ่นนี้ปกติราคาของเขาอ่ะจะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แต่ร้าน Pople Wig เนาะเป็นร้านขายวิกผมแฟชั่นออนไลน์ที่มีหน้าร้านใหญ่ที่สุดในนิคมอุตสาหกรรมบางพลีกับลูกค้าร้านนี้ขายไปแจกไป เราจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้าแฟนเพจเพียง สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง เป็นงานสวยสระได้รีดได้ม้วนเพิ่มได้ค่ะลูกค้างานดีมากนะให้ชมข้างหลังคือ ปกติคือนางแบบเราสวยอยู่แล้วนะคะอันนี้พี่ป๊อปเปิ้ลนะให้ชมว่าตัวงานตัวเนื้อไหมอะไรคือคุณภาพของเราเป็นงานพรีเมียมไหมของเราเป็นไหมชนิดพิเศษนะคะ ลูกค้ายิ่งใช้ยิ่งสวยยิ่งใส่ยิ่งสวยแล้วก็ยิ่งรีดยิ่งสวยด้วยค่ะลูกค้า อย่างตัวเนี้ยคือพันแค่ไหนก็สางออกแล้วก็มาใช้มาสระรีดใหม่หวีใหม่คือสวยเลย นี่คือลูกค้าแบบขนาดมัดแบบมัดคร่าวๆอ่ะคือสวยขนาดนี้นะคะ รุ่นนี้โปรโมชั่นสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองสำหรับคนที่กดถูกใจเพจนะคะ อย่าลืมนะคะ ทักแชร์ได้มาได้เลย นี่เลย งานสวยๆลองหัน ข้างหน้าคือลูกค้าสวยอยู่แล้วนะคะ <laughs> พี่ป๊อปเปิ้ลก็แบบว่าถือโอกาสคือน้องมาซื้อหางม้าคือเขาเคยซื้อไปแล้ว แล้วเขาบอกว่าเขาใช้คุ้มมาก อันนี้คือกลับมาพอดีเดิน ผ่านมาก็ตั้งใจมาซื้อเพิ่มนะคะ ซื้อเพิ่มแต่ว่าพี่ป๊อปเปิ้ลก็เลยว่าอยากจะรบกวนขอรีวิว ให้ลูกค้าแฟนเพจได้ชมกันนิดนึงเพราะว่าใกล้ช่วงเทศกาลงานเลี้ยงงานสังสรรค์ต่างๆเลยเนาะงานปีใหม่อะไรเงี้ยใครที่อยากมีผมยาวมัดไปเที่ยวมัดสวยๆกลับบ้านอะไรเงี้ยค่ะลูกค้าทักแชทได้มาได้เลยสระได้รีดได้เป็นไหมชนิดพิเศษกับลูกค้าสามร้อยห้าสิบบาทมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศค่ะใครอยากได้อย่าลืมนะคะทักแชทมานะคะขอบคุณค่ะ เนียนนะด้านข้างก็เนียนสวยดี